วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดการแสดงดนตรี อวเทิดพระเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดนตรีในสวน H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศิราณี จุโฑปมา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ณ อาคารเรือนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มีผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา ตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ เข้าร่วมและรับชมกิจกรรมเป็นจำนวนกว่า สองร้อย คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในด้านดนตรีที่พระองค์ทรงเป็นคีตกวี และนักดนตรีที่ชาวโลกยกย่องถึงพระปรีชาสามารถ และได้รับการถวายพระราชมัญญาว่าอัครศิลปิน กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย พิธีถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พิธีถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา การขับร้องและบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ แผ่นดินของเรา ประกอบการแสดงจินตลีลา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พนาสิน ศรีวิเศษ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิลปวัฒนธรรม และนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์ การแสดงดนตรีและนาฏศิลป์เทิดพระเกียรติ ตามโครงการดนตรีในสวน H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ โดยนักศึกษาคณะครุศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงมาร์ชราชวัลลภ เพลงความฝันอันสูงสุด เพลงในดวงใจนิรันดร์ เพลงอาทิตย์อับแสง ขับร้องโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จริยาภรณ์ ปิตาทสัง เพลงชะตาชีวิต ขับร้องโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชูเกียรติจารัตน์ เพลงแสงเทียน เพลงพรปีใหม่ เพลงใกล้รุ่ง เพลงยามเย็น เพลง A Love Story เพลงดวงใจกับความรัก เพลง Magic Beams เพลงแก้วตาขวัญใจ เพลง Oh I Say เพลงไกลกังวล เพลงลมหนาว และปิดท้ายด้วยกิจกรรมจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ